ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ทราบค่ะ ทราบค่ะ ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ทราบค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการ Made Scoop อยู่ในขณะนี้ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นสาระสำคัญนะครับ เกี่ยวกับธูป เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีการเปิดเผยผลการวิจัย จากนายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับ ได้ทำการศึกษาค้นคว้าถึงเรื่องพิษภัยหรือว่าสารก่อมะเร็งที่มาจากควันธูปนั่นเองนะครับ เราจะไปดูกันซิว่าเจ้าธูปเล็กๆเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ จากการศึกษาวิจัยของนายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ทำการศึกษาเรื่องสารก่อมะเร็ง ภัยเงียบที่มากับควันธูปโดยในธูปหนึ่งดอกจะมีส่วนประกอบมาจาก ไม้ปักธูปผงกันเกา ขี้เลื่อย น้ำมันหอม และสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำหอม เมื่อเกิดการเผาไหม้จะพบสารก่อมะเร็งในควันธูป3 ชนิด คือ เบนซิน บิวทาไดอีน และเบนโซเอไพรีน ควันธูปจากธูปแค่หนึ่งดอก จะมีปริมาณสารก่อมะเร็งไม่ต่างจากการสูบบุหรี่1มวน แม้ในทางการแพทย์จะไม่สามารถยืนยันได้ 100% ว่า ควันธูปคือต้นเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง แต่เมื่อมีการสูดดมสารก่อมะเร็งในควันธูปเป็นประจำ ก็จะส่งผลให้เกิดความผิดปกติของสายพันธุกรรม มีการแตกหักและไม่สามารถซ่อมแซมได้ตามปกติ จนสุดท้ายสายพันธุกรรมจะกลายเป็นเซลล์ใหม่ ซึ่งมีการแบ่งตัวถาวร และเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด
คือจากการสังเกตเราจะเห็นว่าผู้หญิงไทยเนี่ย
ค่ะ
ประมาณเกือบ80%เนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่แต่เป็นมะเร็ง
แต่ว่าเป็นมะเร็ง
ใช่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 
ปอด
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะเราก็ต้องมองหาสาเหตุอื่นสาเหตุอื่นก็มาจากสูดดมให้สารก่อมะเร็งจากควันพิษจากท่อไอเสีย
ค่ะ
รถยนต์นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จากการสูดควันธูป
เพราะแล้ว
น่าคิดเหมือนกันนะ
ทางในการป้องกันหรือว่า
เราแก้ไขต้องทำไงครับ
ค่ะ
คือเราต้องพยายามลดไอสารก่อมะเร็งในอากาศให้มากที่สุดอย่างธูปเนี่ยคือ
ค่ะ
อย่าจุดนะครับ
อืม
คือพนมมือถือไว้ในมือได้แต่อย่าจุดนะครับ
ค่ะอันนี้แล้วคุณหมอมีข้อแนะนำไหมคะในการของที่เราจะวิธีการใช้ธูปแล้วก็รวมไปถึงการเลือกซื้อธูป
อืม
ครับ
อ่า
คืออย่างที่ผมบอกอะเราจะถือธูปไว้ในมือได้นะครับ อย่าจุดนะครับหรือถ้าจุดก็จุดดอกเล็กๆนะครับจุดแค่
อ๋อ
ดอกเดียวแต่คุณจะจุดในนอกบ้านนะครับไม่ใช่จุดในบ้านเ
ค่ะ
คือจุดในที่โล่งแจ้งที่ให้เขาแบบ
พราะ ใช่ให้มีอากาศถ่ายเทได้ดีไม่งั้นก็ธูปก็เป็น
อ่า
มลพิษอันหนึ่งในบ้านในอาคารในวัดในสถานที่ทำงานที่เราจุดในอาคารแห่งนั้นนะครับ
อืม
คือดีสุดเลยคือจุดไปข้างนอกแต่จุดน้อยๆอย่าจุดมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมนะ
หรือ ดีกว่านั้นคือใช้ธูปไฟฟ้า
อ๋อ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของธูปที่ทำให้เราเป็นมะเร็งได้นะครับ ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องจุดธูปแนวทางการแก้ไขก็คือ จุดในสถานที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งนะครับ ส่วนใครที่จะจุดธูปในบริเวณบ้านเรือนเนี่ยก็จุดธูปและก็รีบดับซะนะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของธูปคงจบลงแค่นี้ชเนศ ศรีพิทักษ์รายงาน